เพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูให้ดูคนเป็นโควิด <laughs> โควิดต้องทิ้งระยะห่าง อะไร
ตัง
<laughs> ฉีดฉีดแอลกอฮอล์หรือยัง
ฉีดฉีดมือตอนมา
เออเออใส่ใส่นั่นแหละ
เนี่ยเอาไปแล้วก็ฉีดอีกนะ
โอเค โอเค โอเค
คนก่อน
<laughs> พี่น้องเป็นโควิดนะเพื่อน เห็นไข่ไหมอ่ะ เออ นั่นน้องเอาไว้ตรงหน้าต่างอ่ะ เพื่อน คนเป็นโควิดมาเอาไข่ น่าสง
รักแท้แพ้โควิด
แพ้โควิด ดู
เฮ้ยแต่อันนี้พี่ไม่ได้ฉีดว่ะลืม
เออช่างมันเถอะเดี๋ยวต้องตากแดดไว้งั้นแดดแดดร้อนขนาดเนี้ยโควิดตาย โอ้โหพี่ ร้อนหนาวไหมหนาวไหม
หนาวจนขนลุกเลยอ่ะ
หนาวจนขนลุกเลยอ่ะ
โหน่าสงสารรักแท้แพ้โควิด
อืม นั่นแหละจะได้ไม่ตกเทรนเป็นๆซะ
เขาเป็นกันป่วยกันนะดูพี่ดิ
มันก็ซื่อๆมันไม่เป็นไรหรอก
พี่ไม่เป็นไรนะไม่ไม่ไม่ค้างไม่
อืม
ไอ้แคสไม่อะไรเลยอ่ะ
โอ้ยพ่อคุณ แม่คุณ แม่คุณสิเนาะ ไม่ร้อนหรือ
พี่จะเอารถพี่จะเอารถแบบนี้ของพี่มาพี่ไม่กล้าหน้ามันยาวกลัวมันจะเสียบไปหาอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาพังบ้านน้อง
แค่หน้าสั้นก็จะพังอยู่แล้วนะ
โอเค โอเค พี่ไปซื้อของมาเหรอ แม้พี่ไปไหนก็ใส่แมสเด้อพี่อย่าเอาเชื้อโรคไปติดเขาเด้
ไม่ได้ไปไหนมาเอาไข่อย่างเดียว
เอามาเอาไข่ กินไข่ คนกินไข่
นี่เมื่อกี้ก็ล้างไข่ที่บ้านแล้ว
นี่
<laughs> นี่มา
อืม <laughs> ไข่ที่บ้านบีอร่อยนะเพื่อนนะเออ ของของชาวนาชาวไร่นะคะ โอเค พี่หายไปไวนะ
โอเค จ้าขอบใจจ้าเดี๋ยวเจอกันเนาะ
Gute Besserung นะจ๊ะ
ชาวตังเกเนาะ
บ๊ายบายจ้ะ